She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it.
ตอนนี้คุณอยู่ในช่อง
โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง B Beat ว่า Beat นั่นเองนะผมก็โอเควันนี้ผมมีหูฟังนะเป็นหูฟังนะผม Plextone นะผมตัวนี้ Plextone G G สามสิบนะตัวนี้นะเป็น Plextone G สามสิบ นะผมตัวนี้นะผมอ่าตัวนี้นะผมมีความพิเศษมากเลยตัวนี้นะครับผมนี่ก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันเลยนะรายละเอียดข้างกล่องกันก่อนนะผมว่ามันมีอะไรบ้างนะข้างกล่องนะก็เป็น จี สามสิบ ตัวนั้นเป็น Duo Microphone Gaming นะผมก็ตัวนี้สำหรับอ่าพวกเล่นเกม gaming อะไรพวกนี้เลยนะครับผมก็เป็นหูฟังที่แบบ in-ear นะผมตัวนี้เป็น in-ear นะผมหูฟังตัวนี้นะฮะแล้วก็มี Duo Microphone ตัวนี้เป็น Duo Microphone นะสองอันนะผมก็คือไมโครโฟนสองอันก็คือนะเป็นไมโครโฟนตรงสายตัวหนึ่งนะผมตัวสายตรงสายตัวหนึ่งแล้วก็จะเป็นเสียบตรงหูฟังอีกตัวหนึ่งนะครับผมโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะก็เป็นน้ำหนักมีน้ำหนักเบาด้วยในตัวนี้นะเป็นหูฟังที่มีน้ำหนักเบานะผมสิบสี่แค่สิบสี่กรัมเท่านั้นนะผมก็ ต่างจากค่ายอื่นนะผมค่ายอื่นจะมีน้ำหนักมากกว่านี้นะผมตัวนี้ถือว่าเบาที่สุดแล้วนะสิบสี่กรัมเท่านั้นเองนะผมก็ตัวนี้นะเขาจะบอกว่ามันเป็นอ่า รับสายรับสายตัดสายได้นะตัวนี้นะเป็นรับสายตัดสายได้นะผมก็ตัวนี้เป็นสายแม่เหล็กนะผมตัดคลื่นสัญญาณรบกวนนะผมในการคุยโทรศัพท์หรือว่าเล่นเกมอะไรพวกนี้มันจะตัดสัญญาณรบกวนด้วยนะตัวนี้นะตัวนี้นะฮะโอเคนะก็จะเป็นสายอย่างดีเป็นสายเคเบิลอย่างดีเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับผม โอเคนะผมก็ตัวนี้เป็นตัวสีแดงนะผมที่ผมสั่งมานะเป็นตัวสีแดงนะตัวนี้นะเห็นปะเป็นสีแดงนะผมก็โอเคเดี๋ยวมาลองแกะพร้อมกันนะว่าข้างในมันจะมีอะไรมาบ้างนะสำหรับ จี สามสิบ ตัวนี้นะ ก่อนหน้านี้ผมรีวิว จี ยี่สิบ กับ จี สิบห้า ไปแล้วนะใครที่อยากดูนะว่ามันเป็นตัวยังไงก็กลับไปดูคลิปย้อนหลังได้นะผม จี สิบห้า กับ จี ยี่สิบ นะตัวนี้ผมรีวิว จี สามสิบ เลยแล้วกันนะผมโอเค โอเคเดี๋ยวมาดูข้างในกันว่าจะมีอะไรบ้างนะสำหรับ จี สามสิบ ตัวนี้นะโอเคเดี๋ยวผมแกะเลยแล้วกันนะผมโอเค ชึบ ชึบว้าว ว้าว โอเคนะผมหน้ากล่องก็จะ สวยใช้ได้เลยนะเป็นเงาเงาตรงรูปหูฟังนะเป็นเงาเงาด้านข้างนะผมนี่นะเป็นเงาเงานะผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยเดี๋ยวดูด้านในกันว่าจะมีอะไรบ้างนะผมด้านในนะก็โอเคเดี๋ยวผมแกะจากด้านล่างเลยดีกว่านะผมเป็นอะไรก็ไม่รู้ที่แกะชอบแกะจากด้านล่างนะผมโอเค ปึ๊บอ่าโอเคเดี๋ยวมาดูข้างในกันว่าจะมีอะไรมาบ้างนะด้านในนะผมโอเค อ้าวจะมาประมาณนี้เลยนะผมก็จะเป็นโบโบงี้เลยก็ไม่มีอะไรนี่ก็วางไว้ก่อนนะผมโอเคส่วนข้างในนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยว้าวแพ็คมาอย่างดีนะตัวนี้นะแพ็คมาอย่างดีผมบอกเลยนะว่าแพ็คมาอย่างดีนะสำหรับ หูฟัง Plextone จี สามสิบ ตัวนี้นะผมแพ็คมาอย่างดีผมบอกเลยมีกล่องหูฟังไว้เก็บหูฟังด้วยนะตัวนี้นะฮะถือว่าใช้ได้เลยแล้วก็จะเป็นที่ครอบอีกรอบนึงนะผมเป็นที่ครอบอีกรอบนึงเราแกะออกมาเลยกันนะผมโอเค แกะออกมาเลยแล้วกันนะผมนี่นะผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยฝาแกะออกมาแล้วนะจะเป็นประมาณนี้นะผมสำหรับ จี สามสิบ Plextone นะครับผมโอเค ประมาณนี้เลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวมาดูข้างในจะมีอะไรบ้างด้านในนะผมโอเค อย่างแรกก็คือเป็นกล่องหูฟังโดดๆเลยเดี๋ยวมาดูข้างด้านในกันนะว่าในกล่องหูฟังมีอะไรถือว่ากล่องใหญ่ใช้ได้เลยนะเท่ากำปั้นผมอะเออประมาณเนี้ยเท่ากำปั้นผมเลยนะประมาณนี้เลยนะผมนี่นะเท่ากำปั้นผมเลยนะ ข้างในเหมือนจะมีอะไรด้วยนะผมเราแกะดูกันแล้วกันนะผมโอเคปึ๊บ ชิงว้าวมีจริงๆด้วยนะผมโอเคก็จะอันนี้จะเป็นคู่มือนะคู่มือเขาไม่แถมมาอ่าในกล่องนะที่แถมมาในกระเป๋านะเป็นคู่มือ จี สามสิบ ตัวนี้นะผมก็ใครอยากอ่านก็ค่อยไปอ่านแต่อ่านทีหลังละกันนะผมสำหรับตัวนี้นะเก็บเก็บไว้ก่อนนะฮะ โอเคตัวนี้มาแล้วนะผมอันนี้เป็นกล่องบาร์ละจะวางไว้ก่อนนะโอเค ตัวนี้จะเป็นจุกยางเปลี่ยนนะตัวนี้เป็นจุกยางเปลี่ยนนะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันใช้งานยังไงสำหรับจุกยางเปลี่ยนตัวนี้นะดูมาดูกันทีหลังแล้วกันนะผมโอเค โอเคนะผมสำหรับตัวนี้นะที่อยู่ในซองตัวนี้นะโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่ามันคืออะไรนะผมชิง ว้าวมันคืออะไรเนี่ย ทำไมสายมันเยอะๆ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 อย่างเงี้ยเนี่ยโอเคนะผมตัวนี้จะเป็นตัวข้อต่อนะเป็นข้อต่อที่เสียบอ่าในคอมนะผมเสียบใช้ในคอมได้สำหรับหูฟังตัวนี้นะฮะเสียบไมโครโฟนแล้วก็เป็นแจ็คหูฟังนะผมใช้ได้นะผมตัวนี้นะบอกเลยว่าใช้ได้นะผมโอเค อ่าต่อไปนะผมต่อไปต่อไปอีกอีกเส้นหนึ่งนะผมอีกเส้นหนึ่งนะอีกเส้นหนึ่งมันจะเอาไว้อ๋อมาไว้ต่อให้แบบมันยาวขึ้นนะผมนี่นะผมให้มันใช้งานได้ยาวขึ้นนะประมาณนี้เลยนะผมนี่ยาวมากเลยนะผมนี่นะผม อ่าตัวนี้เป็นแจ็คสองอันนะผมเป็นเอาไว้เสียบอย่างนี้นะเสียบอีกเส้นหนึ่งนะผมเส้นที่มาจากหูฟังมาทำให้แบบสายมันจะยาวขึ้นนะเวลาเวลาเราต่อคอมอย่างเงี้ยมันจะได้ยาวขึ้นนะผม เหมือนยืดความยาวมันนะโอเคต่อไปนะผมต่อไปจะเป็นตัวหูฟังแล้วนะผมเป็นตัวหูฟังแล้วนะโอเคน้องแกะมาทีละชิ้นเลยแล้วกันนะผมโอเคอ๋อนี่มันต่อมาเรียบร้อยนะผมโอเคก็ใช้ได้เลยนะผมตัวนี้โอเคกล่องเปล่าเลยมีแค่นี้นะผมอ่าโอเคนะผมก็ว้าวรู้สึกว่าหูฟังจะหนาขึ้นนะผมเส้นเส้นอ่าเส้นหูฟังจะหนาขึ้นนะผมตัวนี้นะเป็นเหมือนเดิมนะผมข้อหักเหมือนเดิมนะเป็นตัว L เหมือนเดิมนะผมตัวนี้นะเป็นตัว L เหมือนเดิมนะโอเคสายก็รู้สึกว่ายาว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 โคตรนะผมจะมีข้อต่ออีกนะเนี่ยเออนะผมตัวนี้ก็เป็นหูฟังนะผมนี่ จี สามสิบ นะตัวนี้รู้สึกว่าใหญ่มากเลยนะสำหรับตัวนี้นะเห็นปะนี่นะผมอาจจะเห็นกันหรือเปล่านะนี่นะผม อ่าตัวนี้จะรู้สึกว่ามันใหญ่มากเลยนะเท่านิ้วชี้ผมได้เลยนะตัวนี้นะใหญ่มากสำหรับความใหญ่ก็คือมันเอาวงจรไว้ข้างในมันใหญ่นะผมก็รู้สึกว่ามันจะเป็นคุณภาพดีนะตัวนี้ปิดเปิดไมค์ได้ด้วยนะตัวนี้นะปิดเปิดไมค์นะผมเออรู้สึกว่าปุ่มปุ่มนี้นิ่มเลยนะผมแล้วก็ตัวนี้เพิ่มเสียงลดเสียงก็นิ่มเหมือนกันนะแล้วก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งนะอีกด้านหนึ่งก็คือจะเป็นรับสายวางสายนะสำหรับตัวนี้ปึ้ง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 อะไรประมาณนี้นะ ว่าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผมนี่ข้อหักนะผมอีกด้านหนึ่งนะจะเป็นหูฟัง รู้สึกว่าหูฟังตัวนี้รู้สึกว่ามันจะใหญ่มากเลยนะผมแต่ก็โอเคนะผมสำหรับ gaming นะผมนี่นะผมเห็นเห็นกันหรือเปล่านะประมาณนี้เลยนะผมอ่ะ ประมาณนี้เลยนะผมนี่นะผมใหญ่ ใหญ่แต่ก็พอใช้ได้นะตัวนี้นะเป็นแล้วก็เป็นไมค์ตัวเล็กๆประมาณนี้นะเป็นไมค์นี่ให้ดู อ่าไมค์ตัวเล็กๆประมาณนี้นะผมเห็นปะ นี่นะครับไมค์ประมาณนี้เลยนะผมก็โอเคเดี๋ยวมาลองใส่หูกันดูนะเอออย่างหนึ่งนะผมตัวนี้มันสามารถถอดได้นะผมนี่ ว้าว โคตรเท่เอาสิ เอาสิอย่างเท่นะผมบอกเลยนะ ตัวนี้ถอดไมค์ได้ด้วยนะผมว้าวเป็นไงก็ผมเป็นไง โคตรเท่ผมบอกเลยนะถอดไมค์ได้ด้วยนะสำหรับใครที่อยากใช้ไมค์ตัวนี้นะใช้ไมค์ตัวนี้ก็ถอดตัวนี้ออกนะเราจะใช้ไมค์ตัวนี้นะแต่ว่าถ้าเราจะใช้ไมค์ตัวนี้นะผมใช้ไมค์ตัวนี้ก็คือเราต้องเสียบเข้าไปนะผมเสียบเข้าไปแล้วก็คุยได้เลยนะตัวนี้เล่นเกมผมว่ามันแน่นอนตัวนี้มันแน่นอนนะผมเล่นเกมตัวนี้มันแน่นอนผมบอกเลยนะผมโอเคก็ใส่ให้ถูกนะผมว่ามันใส่ยังไงตัวนี้เป็นเหล็กนะผมดัดดัดได้นะตัวนี้ดัดได้ส่วนตรงนี้นะที่ ดูตอนแรกนะมันก็จะไว้เปลี่ยนส่วนตรงนี้นะผมแล้วก็เป็นจุกนะผมนะเปลี่ยนเป็นดอกยางสีแดงนี่แล้วก็เป็นจุกนะผมจิกจุกหูฟังนี้นะผมที่เขาไว้เปลี่ยนนะผมมีประมาณอีกชุดหนึ่งอ่ะเอออีกชุดหนึ่งอะไรเนี้ยเอออีกชุดหนึ่งแล้วก็หนึ่งหนึ่งสองสองชุดนะผมตัวนี้นะแล้วก็โอเคเดี๋ยวมาลองกันดูนะว่ามันจะใส่แน่นขนาดไหนนะฮะ ชึบ ชึบ ว้าว ผมบอกเลยว่าหูฟังอิน in-ear ตัวนี้นะผมรู้สึกว่าแน่นมากเลยนะดูจากที่ผมใส่นะประมาณนี้เลยนะผมโอเคนี่นะผมประมาณนี้เลยนะผมว้าวถือว่าไมค์ก็ถือว่าโอเคนะแต่ว่ามันผมไม่เข้าใจว่าหน้าผมใหญ่หรือเปล่านะปกติมันต้องลงมาประมาณนี้นะผมนี่ประมาณนี้นะผมประมาณนี้อ่าแต่หูฟังผมน่าจะหน้าใหญ่เกินไปนะผมมันก็เลยหูฟังไม่ถึงนะผมก็ประมาณนี้อาจจะได้ยินนะผมโอเคนี่นะผมว้าวเท่ปะเท่ปะนะผมเท่ปะ นี่นะผมเท่ปะอ่านี่อย่างงี้ก็ไม่หลุดนะผมอย่างงี้ใส่ใส่ไงก็ไม่หลุดนะผมอย่างงี้นะใส่ไงก็ไม่หลุดนะผมโอเคว่ามันมีตัวล็อกสีแดงนี้นะผมโอเคปะนี่นะผมอย่างเท่นะผมบอกเลยนะอย่างเท่นะผมว้าวแต่เสียบเข้าไปผมรู้สึกว่ามันอื้อมากเลยนะผมมันอื้อไปเลยนะผมโอเคเดี๋ยวผมมาลองไมค์ตัวนี้ให้ดูนะไมค์ตรงอ่าตรงนี้ให้ดูนะว่ามันจะเสียงดีขนาดไหนนะผมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะผมเสียบให้ดูนะผมว่าอ่าผมใช้ไมค์ตัวนี้ว่าเสียงมันจะชัดขนาดไหนสำหรับอ่าเป็นไมค์ไมค์ไมค์แยกของตัวนี้นะโอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่าโอเคครับผมก็ตอนนี้ผมเสียบไมค์แยกเรียบร้อยนะผมเป็นไงบ้าง ผมเสียบไมค์แยกแล้วตอนนี้นะโลโล test test one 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 test one หนึ่งสองสาม one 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 two one test one one อ่ะเขียนเนี่ยนะประมาณนี้เลยนะครับผมก็เสียงประมาณนี้นะผมน่าจะโอเคนะสำหรับใครที่แบบเอ่อเล่นเกมนะผมเสียงผมไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวมาลองฟังเสียงพร้อมกันนะว่าเสียงมันจะดีขนาดไหนนะผมก็ตัดสินใจซื้อกันเองแล้วกันนะผมโอเคเดี๋ยวทีนี้ผมจะถอดไมค์ตัวนี้ออกนะฮะเราใช้ไมค์ตัวนี้แทนนะครับผมเออโอเคถอดเรียบร้อยนะผมก็เป็นประมาณนี้แล้วเป็นไมค์เป็นเป็นเป็นไมค์สายแล้วตอนนี้ผมถอดสายมาแล้วนะประมาณนี้เลยนะเสียง one two one one two test one one two test หนึ่งสองสาม one one two test one หนึ่งสองสามโลโล one โอเคนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยแล้วกันนะผม
ถอดเรียบร้อยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะสำหรับหูฟังตัวนี้นะ ผมรู้สึกว่ามันจะมันโอเคมากเลยนะสำหรับอ่าแพ็กเกจออกมาตัวนี้ตัวนี้เป็นโลหะนะผมตัวนี้เป็นโลหะนะไม่เป็นพลาสติกนะตัวนี้เป็นพลาสติกแต่ว่าพลาสติกอย่างดีนะโอเคเดี๋ยวมาลองเล่นเกมกันดูว่าเล่นเกมเสียงมันจะแน่นขนาดไหนสำหรับลูกระเบิดนะผมลูกระเบิดเล่นเกมฟังเพลงนะโอเคเดี๋ยวมาลองดูกันเลยนะผมไปกันเลย
โอเคผมก็เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันนะฟังเสียงของเพลงนะผมว่าเบสมันจะหนักขนาดไหนนะว่าจะมาเป็นลูกเป็นลูกหรือเปล่านะสำหรับ หูฟังตัวนี้ จี สามสิบ ตัวนี้นะเดี๋ยวมาฟังเพลงกันเลยนะผมโอเคเดี๋ยวมาลองกันเลยนะผมโอเค ชึบผมเปิดเลย โอเค โอเคนะผมเสียงมันแบบ อืมผมบอกเลยใครที่แบบซื้อมาผมว่าไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับการซื้อหูฟังตัวนี้นะผมว่า ไม่ผิดหวังแน่นอนนะใครที่หาซื้ออยู่นะ ก็ ลองไปซื้อกันดูได้นะผมโอเคเดี๋ยวมาลองอีกเพลงหนึ่งแล้วกันนะผมอีกเพลงหนึ่งนะผมจะลองเป็นเพลงนี้นะผมโอเค นี่เบสหนักอีกนะผมบอกเลยเออ อือ บอกเลยว่าอือนะผมตัวนี้นะผมบอกเลยอือ มาแบบตึ้ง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 เลยนะผมบอกเลย อ่าบอกเลยเสียงว่าอย่างนี้เลยนะผมบอกเลยนะสำหรับตัวนี้นะ โอเคนะผมก็ประมาณนี้นะผมสำหรับเสียงนะผมใครที่แบบหาซื้อหูฟัง gaming ดีๆนะครับผมก็ผมแนะนำตัวนี้เลยแล้วว่าใครจะแบบไปดูรีวิวคนอื่นก็ได้จะดีรีวิวดีกว่านี้ผมแต่ว่าผมรับรองว่าตัวนี้ดีที่สุดแล้วนะสำหรับหูฟังราคาห้าร้อยนะผมบอกสำหรับตัวนี้นะฮะใครที่แบบไปดูของคนอื่นรีวิวอย่างเงี้ยได้เหมือนกันนะผมผมอาจจะรีวิวไม่ดีนะผมก็จะไปดูรีวิวคนอื่นก็ได้นะแต่ว่าตัวนี้บอกเลยว่า ดีจริงนะผมสำหรับตัวนี้นะโอเคก็วันนี้มีประมาณนี้นะผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะผมก็วันนี้ไปแล้วเจอกันคลิปหน้า go.